สวัสดีค่ะ ชื่อกฤษณาสวัสดีคกนะ วันนี้มาบวชพระวัดมงคลนะคะ มีสามเณรที่เรียนประทักษิณที่วัดแล้วมาบวชที่นี่เป็นพระภิกษุสงฆ์วันนี้ปลื้มมากค่ะ ออกมาจากบ้านที่สมุทรสาครตั้งแต่ตีห้าครึ่งมารับอุปกรณ์มาช่วยจัดงาน แล้วก็มาเตรียมสถานที่นะคะ มาอำนวยความสะดวกให้กับสามเณรที่จะมาบวชในวันนี้ปลื้มๆค่ะ อยากให้พระพุทธศาสนาได้ดำรงต่อเป็นการสืบทอดให้อายุพระศาสนาได้ยาวนานต่อไป แล้วก็ได้โอกาสให้กับชายแมนๆนะคะ ที่จะบวชเองสามารถที่จะเปลี่ยนคนที่ไม่กล้าแม้แต่คิดว่าตัวเองเนี่ยจะได้บวชเปิดโอกาสให้ได้มาเรียนรู้ทำคำสั่งสอนของพระพุทธองค์ แล้วเกิดซาบซึ้งใจที่เราประทับใจมากๆ ก็คือมีหลายๆรูปที่บวชแล้วปรนนาตนอยู่เป็นวันต่อวันว่าจะบวชต่อยาวไปเลย แล้วก็ช่วยพัฒนาวัดแต่งตั้งศูนย์อบรมต่างๆ ซึ่งทำให้รู้สึกว่า ปลื้มแล้วก็เปลี่ยนเปลี่ยนชีวิตไปเลยก็มีหลายรูปนะคะ ที่ได้คุยด้วยได้สัมผัสด้วย แล้วก็มีหลายรูปที่หลังจากสึกไปแล้วเนี่ยละเลิกอบายมุขทั้งปวง ปฏิญาณตนว่าจะไม่ไปยุ่งข้องแวะกับอบายมุขทั้งหลายเป็นจำนวนมาก อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่สร้างบุคลากรให้กับประเทศชาติ สร้างพ่อบ้านให้กับครอบครัวในอนาคต หรือว่าสร้างบุตรให้กับแม่ ได้ได้ลูกกลับไปเป็นลูกแก้ว ถึงจะไม่ได้บวชต่อ ก็ยังเป็นลูกแก้วของแม่ เป็นคนดีที่จะมีสัมมาอาชีพที่ดี แล้วก็กลับมาที่วัดมาช่วยกันพัฒนาโครงการนี้ต่อ สืบทอดอย่างยาวนาน ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากนะคะ เป็นโครงการที่สร้างคนได้อย่างชัดเจนมากๆ แล้วก็ก็รู้สึกว่าอยากสนับสนุนโครงการนี้ตลอดไปค่ะ
สวัสดีครับกัลยาณมิตรสุชาภาผมครับผม
สวัสดีค่ะ กัลยาณมิตรชลิยานวลศรีค่ะ
วันนี้ก็ตื่นเต้นแล้วก็ปลาบปลื้มใจมากๆเลยนะครับที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในพิธีกรรมบวชซึ่งเป็นอ่างานที่สำคัญทางพระพุทธศาสนาของเรานะครับหลวงพี่ทุกรูปนะครับที่มาบวชเนี่ยครับถือว่าท่านเป็นอายุพระพุทธศาสนานะครับเป็นต้นบุญต้นแบบแล้วก็ทำให้ศาสนาของเราเนี่ยครับเข้มแข็งมากขึ้นนะครับอ่าเราฐานะผู้เป็นศาสนิกชนนะครับก็มาสนับสนุนโครงการบวชเพื่อเป็นมหากุศลแก่พวกเราทุกคนนะครับผม
ใช่ค่ะ
ถ้ามีโอกาสก็อยากจะขอเรียนเชิญท่านผู้มีบุญทุกท่านนะครับมาเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนโครงการบวชร่วมกัน
ก็รู้สึกปลื้มใจมากเลยนะคะ วันนี้ที่ได้มีส่วนร่วมในการสนับสนุนงานบวชในครั้งนี้ค่ะ เพราะว่าการบวชเราก็รู้กันอยู่ว่าเกิดขึ้นได้ยาก แต่ว่าวันนี้ก็มีชายแมนๆมาบวชกันหลายท่านเลย ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ที่มีส่วนในการเริ่มตั้งแต่ชวนบวช สนับสนุนการบวช เอาบุญมาฝากทุกๆท่านทั่วโลกเลยนะคะ
สาธุ